บ้านโนนงิ้วหมู่ที่ สี่ ตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด มีพื้นที่ สี่พันสิบห้า ไร่ มีจำนวนประชากร แปดร้อยยี่สิบสาม คน มีรายได้เฉลี่ย แปดหมื่นหกพัน บาทต่อคนต่อปี ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลัก กลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านโนนงิ้วได้เริ่มก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยมีสมาชิกเริ่มแรก เจ็ด คน มีพื้นที่ สองร้อยสิบห้า ไร่ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านโนนงิ้วได้รับคัดเลือกจากสำนักงานเกษตรอำเภอจอมพระ ให้จัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้และเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอจอมพระ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สภาผู้นำชุมชนบ้านโนนงิ้ว ได้เริ่มทำการสำรวจสภาพปัญหาของชุมชนผ่านเวทีประชาคมของหมู่บ้าน เพื่อนำมาวิเคราะห์สภาพปัญหา และหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน เพื่อจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน พบว่าปัญหาหลักสำคัญเร่งด่วนของหมู่บ้าน มีดังนี้ หนึ่ง ด้านเศรษฐกิจ ได้แก่ ปัญหาหนี้สินนอกระบบ เนื่องจากในอดีตชาวบ้านที่นี่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยใช้สารเคมีที่มีต้นทุนการผลิตสูง แต่ราคาผลผลิตตกต่ำ และมีรายได้ที่ไม่แน่นอน ทำให้มีเกษตรกรร้อยละหกสิบของหมู่บ้าน หันไปพึ่งการกู้หนี้ยืมสินนอกระบบที่มีอัตราดอกเบี้ยที่สูงเกินควบคุม ทำให้เกษตรกรมีภาระหนี้สินรุงรัง ไม่สามารถจ่ายคืนได้ในระยะยาว สอง ปัญหาสิ่งแวดล้อมจากผลกระทบของการทำเกษตรแบบเคมี ที่ส่งผลกระทบระยะยาวต่อสภาพสิ่งแวดล้อม และสุขภาพของคนในชุมชน เช่น มลพิษตกค้างในดินและน้ำ ผลกระทบต่อความหลากหลายทางชีวภาพ และเป็นอันตรายต่อสุขภาพของชาวบ้าน จากวิกฤตสภาพปัญหาดังกล่าว ทำให้ชาวบ้านเกิดความตระหนัก และเริ่มหันมาดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการทำเกษตรอินทรีย์เพื่อความยั่งยืน ในระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ธกสได้เริ่มเข้ามาสนับสนุนองค์ความรู้ และสอบถามความต้องการของกลุ่ม มีสสส ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณอุดหนุนการขับเคลื่อนงานด้านเกษตรอินทรีย์ให้กับสมาชิกในหมู่บ้านเป็นเงินจำนวน สองแสน บาท มีสำนักงานเกษตรจังหวัด และสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดสุรินทร์ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจังหวัดสุรินทร์ เข้ามาให้องค์ความรู้เพื่อเพิ่มทักษะด้านการทำเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจร มีศูนย์วิจัยข้าวสุรินทร์ร่วมกับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดสุรินทร์เข้ามาให้ความรู้ในเรื่องการคัดแยกเมล็ดพันธุ์การตัดข้าวปน เพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพที่จะนำไปเพาะปลูกให้ได้ผลผลิตที่ดี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักงานเกษตรจังหวัดสุรินทร์ได้จัดตั้งให้กลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านโนนงิ้วเป็นกลุ่มนาแปลงใหญ่ตามนโยบายส่งเสริมการเกษตรของรัฐบาล โดยมีสมาชิกจากหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลหนองสนิททั้ง สิบ หมู่บ้านเข้าร่วม ทำให้มีการขยายพื้นที่เกษตรอินทรีย์จากสมาชิก เก้าสิบสอง ราย พื้นที่ สองพันสิบห้า ไร่ เป็น สามร้อยสิบหก ราย เนื้อที่ สามพัน ไร่ และภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กลุ่มได้รับเงินงบประมาณสนับสนุนจากภาครัฐในการจัดซื้อเครื่องจักรทางการเกษตร ได้แก่ รถเกี่ยวนวด รถไถ รถอัดฟาง และรถอีแตน รวมมูลค่า สาม ล้านบาท ในปีต่อมาธกสได้มอบเงินทุนอุดหนุนเพื่อเป็นทุนสนับสนุนในการผลิตปุ๋ยหมักชีวภาพเพื่อแจกจ่ายแก่สมาชิกเป็นจำนวนเงิน สองแสนเจ็ดหมื่น บาท สามารถผลิตปุ๋ยได้ในปริมาณ เจ็ดสิบสอง ตัน แจกจ่ายให้กับสมาชิก หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ต่อมากลุ่มได้พัฒนาคุณภาพผลผลิตข้าวที่ผ่านการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ อี ยู Bioswitch Naturland เอ็น โอ พี และมกท และได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกเครือข่าย วิสาหกิจชุมชน นวัตกรรมเกษตรอินทรีย์จังหวัดสุรินทร์ และได้ทำ เอ็ม โอ ยู ขายผลผลิตข้าวอินทรีย์กับคู่ค้าในรูปแบบแฟร์เทรดเป็นระยะเวลา ห้า ปี จากปกติราคารับซื้อผลผลิตข้าวตามท้องตลาดทั่วไปขณะนั้นอยู่ที่ราคาตันละไม่เกิน แปดพัน บาท แต่กลุ่มสามารถขายผ่าน เอ็ม โอ ยู ได้ในราคาตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท คิดเป็นส่วนต่างร้อยละ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กลุ่มสามารถขายข้าวได้จำนวน แปดร้อยสี่สิบหก ตัน มียอดขายถึง สิบเอ็ดล้านแปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท และกลุ่มสามารถขยายกำลังการผลิตข้าวเพื่อส่งจำหน่ายให้คู่ค้าได้ในปริมาณเพิ่มขึ้นทุกปี และในปีเดียวกันบ้านโนนงิ้วยังได้รับคัดเลือกจากพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์ให้เป็นหมู่บ้านโอท็อปนวัตวิถี เพื่อเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวด้านการเกษตร และได้รับการส่งเสริมการเลี้ยงปลาแบบอินทรีย์จากประมงจังหวัดสุรินทร์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมาชิกกลุ่มจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือน ได้รับการสนับสนุนระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์แบบบ่อบาดาลจำนวน สิบเอ็ด บ่อ จากกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน และได้รับการส่งเสริมการเลี้ยงไก่ไข่อินทรีย์จากปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์เพื่อเป็นรายได้เสริมจากการทำนาให้กับเกษตรกรและบริโภค เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนให้แก่สมาชิกจำนวน สี่สิบ ครัวเรือน สร้างรายได้มากกว่า สอง ล้านบาทต่อปี หรือรายได้เสริมสมาชิกเฉลี่ย ห้าหมื่น บาทต่อคนต่อปี และกลุ่มได้รับรางวัลชนะเลิศ บี ซี จี โมเดลระดับประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้ กลุ่มยังได้รับการจัดสรรโคกระบือจำนวน เจ็ดสิบเก้า ตัวจากปศุสัตว์อำเภอจอมพระ เพื่อนำมาเลี้ยงเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านปศุสัตว์อินทรีย์ให้กับธนาคารโคกระบือ ซึ่งปัจจุบันธนาคารโคกระบือ มีโคกระบือเพิ่มขึ้นจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตัว โดยได้แจกจ่ายให้กับเกษตรกรในพื้นที่ตำบลหนองสนิททั้ง สิบ หมู่บ้านจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ครัวเรือน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มได้รับการสนับสนุนตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ และเครื่องปั๊มน้ำพลังงานสะอาดจากธกส มูลค่ารวมกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เพื่อเป็นนวัตกรรมส่งเสริมฐานการเรียนรู้ในด้านพลังงาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์พืชผัก จากมูลนิธิจักรพันธ์เพ็ญศิริในพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อแจกจ่ายให้กับสมาชิก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครัวเรือนจาก สิบ หมู่บ้าน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับพระราชทานพันธุ์ปลานิลจิตรลดา จากมูลนิธิชัยพัฒนาจำนวน สี่แสน ตัว เพื่อแจกจ่ายให้กับสมาชิก หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ครัวเรือน นำไปเลี้ยง เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร และจำหน่าย เพื่อสร้างรายได้ให้ครัวเรือน ปัจจุบันกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านโนนงิ้ว มีอาคารเรียนรู้และโรงเรือน สิบเอ็ด หลัง ประกอบด้วยศาลาเรียนรู้ สาม หลัง โรงเรือนหนอนแมลงวันลาย คอกโค คอกกระบือ คอกสุกร โรงเก็บฟาง โรงสีข้าวชุมชน โรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ โรงเรือนปลูกผักอินทรีย์อย่างละ หนึ่ง โรง มีฐานการเรียนรู้จำนวน เจ็ด ฐานหลัก และ สิบเอ็ด ฐานย่อย เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจร และได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่และสพกดีเด่นระดับจังหวัดสุรินทร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนผู้มาศึกษาดูงานจากทั้งในพื้นที่ใกล้เคียง ต่างจังหวัดและต่างประเทศ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มากกว่า สามหมื่นห้าพัน คน ช่วยสร้างโอกาสสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้สมาชิก และเครือข่ายได้มีช่องทางจำหน่ายสินค้าผลผลิตของชุมชน นอกจากนี้ กลุ่มยังได้รับการสนับสนุนส่งเสริมองค์ความรู้ด้านวิชาการต่างๆ ในกระบวนการผลิต ตลอดจนช่องทางด้านการตลาดจากธกส และสถาบันการศึกษาในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ อาทิ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ ด้วยความใส่ใจในกระบวนการผลิตที่มุ่งเน้นในคุณภาพ และรักษามาตรฐานเป็นสำคัญ ทำให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัท Oasis Family คู่ค้าได้ทำ เอ็ม โอ ยู ขยายระยะเวลารับซื้อผลผลิตข้าวอินทรีย์แบบแฟร์เทรดจากกลุ่มในราคาที่สูงกว่าท้องตลาดทั่วไป ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยการทำสัญญารับซื้อผลผลิตล่วงหน้าเป็นระยะเวลา สามสิบ ปี เพื่อส่งออกตลาดไปยังประเทศญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา และสหภาพยุโรป จากการบูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วน ร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ปัญหาร่วมพัฒนากลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านโนนงิ้ว ส่งผลให้เกิดรายได้ และเงินทุนหมุนเวียนในกลุ่มและชุมชนมากกว่า ยี่สิบแปด ล้านบาทต่อปี ช่วยแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบของเกษตรกรจากร้อยละหกสิบเป็นศูนย์ นอกจากสร้างงานสร้างรายได้ให้กลุ่มและชุมชนแล้วยังส่งผลต่อมิติด้านอื่นๆ เช่น มิติด้านสุขภาพ มิติด้านคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม มิติด้านการศึกษา มิติด้านความมั่นคงทั้งในด้านอาหาร การออมและการมีอาชีพที่ยั่งยืน และมิติด้านการลดความเหลื่อมล้ำในสังคม กินอิ่ม นอนอุ่น หุ่นดี ทุนมี หนี้ลด หมดทุกข์
จากเดิมนะคะ เราถึงจะได้ข้าวเยอะแต่ราคาข้าวน้อยแล้วก็เราลงทุนสูงนะคะเฉลี่ยแล้วก็จะได้กิโลละห้าบาท ในในการทำ ทำข้าวได้นะคะในระหว่างที่เราทำนะคะก็เราฟื้นฟูมาเรื่อยๆในส่วนที่ทำก็ จะได้อยู่ในกิโลกรัมละแปดบาท นะคะแปดบาทถึงสิบสองบาทในช่วงระหว่างที่เราทำเหมือนจะมองเห็นว่าภาพ เห็นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะก็ กระสอบป่าน ตันหนึ่งนะคะประมาณ แปดพัน บาทในช่วงระหว่างทำ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะพอณปัจจุบันนะคะก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน ต่อตันนะคะก็เฉลี่ยแล้วพี่น้องใน ชุมชนเองนะคะก็จะมีรายได้ในครัวเรือนนะคะภาคการเกษตรนะคะโดย เหมือนภาพรวมโดยเฉลี่ยนะคะก็ประมาณ สองแสนสี่หมื่น ต่อครัวเรือนนะคะ
ออมกันเรียบร้อยก็มีเงินทุนหมุนเวียนเจ็ดล้านบาทต่อปี และก็ให้สมาชิก ที่ ขัดสน ที่ขัดสนไม่เช่น งานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ ไป เอาเงินตรงนั้นมาใช้ก่อนเสร็จงานค่อยเอาไปคืนให้ทีหลัง ไม่มีไม่มีคิดดอกไม่มีคิดกำไรเพิ่มคือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สิ่งแวดล้อมก็ดีขึ้นมา เป็นระดับระดับ อืมออกไปไหนมาไหนเขาไม่ต้องวิตก ไม่ตกไม่วิตกว่ามีสารเคมีในท้องไร่ท้องนา
แต่ก่อนยายเฮ็ดนาแบบอัน สารเคมี มาหลายปีรู้สึกว่า สุขภาพร่างกาย ของยายนี่มันย่ำแย่เทิงเป็นโรค เทิงเป็นหนี้ โรคหยังว่าติได้เบาหวานมาแล้วไปหาหมอหมอเลยให้ยามาเป็นหอบๆเลยเนาะ ยากิน ว่ากินจนว่าบ่อยากกินแหละค่ะบัดนี้ก็เลยหันมาเฮ็ดนาแบบ เกษตรอินทรีย์เนาะ ก็ได้กินข้าวอินทรีย์ ปลูกผักอินทรีย์กินเอง สุขภาพร่างกาย ดีขึ้นหลายหลายบัดนี้ไปหา หมอสี่เดือนเพนนัดไปเนาะค่ะ ไปตรวจน้ำตาลน้ำตาลที่ขึ้นแห้งได้หนึ่งร้อยห้าความดันปกติ ดีขึ้นหลายบัดนี้คุณหมอก็เลยลดยาลงให้กินน้อยเดี๋ยวนี้นี้ กะลด โรคกะลด มีเงินออม ออมทุกวันที่เก้าของเดือนค่ะ
ทำเกษตรอินทรีย์สุขภาพดี ไม่มีโรค มีเงินออม เด็กชายสุขอินงามอายุเก้าสิบสองปี
พวกเรานั้น